สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกันในสัปดาห์ที่ สิบห้า ค่ะ ชื่อหน่วยว่าต้นไม้ที่รักค่ะ หรือหน่วยเกี่ยวกับต้นไม้นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ มาให้เด็กๆได้ท่องแล้วก็ได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ พร้อมแล้วเราไปท่องกันเลยนะคะเด็กๆ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบาน สวยงามตา จากคำคล้องจองนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆก็เห็นว่าต้นไม้น่ะมีประโยชน์มากมายเลย วันนี้เราจะเรียนเรื่องต่างๆเกี่ยวกับต้นไม้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ เด็กๆดูค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตมากๆเลย เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าต้นไม้เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ส่วนที่หนึ่งนะคะ เราเรียกส่วนนี้ว่ารากค่ะ รากนะคะมีหน้าที่ยึดลำต้น และดูดสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เราเรียกส่วนนี้ว่าลำต้นค่ะ ลำต้นคอยชูกิ่งก้านใบ และคอยรำเลียงอาหารนะคะ ให้ต้นไม้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราเรียกส่วนนี้ว่าใบค่ะ หน้าที่ของใบนะคะ คอยสร้างอาหารให้ต้นไม้ค่ะ ส่วนนี้นะคะ เราเรียกว่าดอกค่ะ ดอกนะคะมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ให้ต้นไม้ต้นอื่นๆนะคะ โดยที่ดอกเนี่ยค่ะ จะมีสีสันที่สวยงาม แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นการช่วยในการกระบวนการสืบพันธุ์ของพืชนะคะ โดยจะดึงดูดให้แมลงต่างๆนะคะ สนใจแล้วก็มาผสมกับเกสรดอกไม้นั่นเองค่ะ ส่วนนี้นะคะ เราเรียกว่าผลค่ะ ผลเป็นที่ห่อหุ้มของเมล็ดค่ะ ใช้สำหรับขยายพันธุ์นะคะ เมื่อดอกไม้นะคะ ได้รับการผสมพันธุ์โดยมีเจ้าแมลงเนี่ยมาช่วยแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นผลไม้ ซึ่งผลไม้นะคะ ในผลนะคะก็จะมีเมล็ดค่ะ เมล็ดนั่นแหละค่ะ ที่จะทำให้สามารถไปขยายพันธุ์กลายเป็นต้นไม้ต้นต่อไปได้ค่ะเด็กๆเราเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ เรามาดูกันว่าต้นไม้เจริญเติบโตมาจากอะไรและเติบโตอย่างไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ จากผลเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆ เราก็จะเจอกับเมล็ดที่อยู่ในผลนะคะ เราจะนำเมล็ดนั่นแหละค่ะ มาปลูกลงในดินค่ะ การปลูกนะคะ เด็กๆต้องคอยรดน้ำแล้วก็ปลูกในที่มีแสงแดดนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ พอเมล็ดของเรานะคะ ได้รับการดูแลคอยรดน้ำนะคะ ก็จะค่อยๆเติบโตค่ะ มีรากเล็กๆงอกออกมาใต้ดินนะคะ แล้วก็จะมีใบอ่อนขึ้นมาค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ก็จะเริ่มมีใบอ่อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตมากขึ้นค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องหมั่นคอยดูแลรดน้ำนะคะ แล้วก็คอยดูแลไม่ให้พวกแมลงมากัดใบไม้ของเรานะคะ ถ้าได้รับการดูแลที่เหมาะสมนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ พอต้นไม้โตขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มมีดอกไม้ออกมาแบบนี้นะคะ ให้เราได้ชื่นชมอย่างสวยงามเลยค่ะ พอวันเวลาผ่านไปนะคะ ต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตกลายเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ พอต้นไม้ของเราเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะเริ่มมีผลผลิตออกมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือผลไม้นะคะ ออกมาให้เด็กๆได้ใช้ประโยชน์กันค่ะ เราเรียนเรื่องส่วนประกอบและการเจริญเติบโตของต้นไม้ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องประโยชน์ของต้นไม้กันค่ะเด็กๆ เรามาดูกันว่าต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง และมีประโยชน์อะไรต่อการดำเนินชีวิตของเราบ้างค่ะเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ รากนะคะเด็กๆ อยู่ใต้ดินค่ะ มีประโยชน์ก็คือสามารถนำมาเป็นยารักษาโรคได้ค่ะเด็กๆ ต่อไปคือลำต้นนะคะ ลำต้นเป็นไม้นะคะ สามารถนำไม้เนี่ยแหละค่ะ มาใช้ในการสร้างบ้านหรือสร้างสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกของเราค่ะ ต่อไปคือใบนะคะเด็กๆ ใบก็คือผักต่างๆที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของใบนั่นก็คือสามารถรับประทานได้ค่ะ เป็นผักนั่นเองค่ะ นี่คือดอกนะคะ ด้วยความที่ดอกนะคะ มีสีสันที่สวยงามแล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะคะ เราจึงนิยมเอามาประดับตกแต่งค่ะ หรือให้เป็นของขวัญก็ได้นะคะเด็กๆ ต่อไปก็คือผลค่ะ ผลก็คือผลไม้ที่เราเพิ่งเรียนรู้ไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สามารถนำมารับประทานได้ทำเป็นอาหารได้หลากหลายชนิดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ การเจริญเติบโตของต้นไม้ และประโยชน์ของต้นไม้นะคะ เราได้เรียนรู้หลายเรื่องเลยค่ะ เด็กๆสนุกไหมคะอ่าถ้าเด็กๆสนุกนะคะ เด็กๆต้องคอยติดตามชมคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูในครั้งต่อไปนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะเด็กๆ นั่นก็คือให้เด็กๆไปถ่ายวิดีโอกับต้นไม้ที่บ้านของเด็กๆนะคะ ต้นอะไรก็ได้ค่ะ ให้เด็กๆถ่ายวิดีโอแล้วก็แนะนำมานะคะว่าต้นนี้ชื่อว่าต้นอะไร และมีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ อย่าลืมส่งกลับมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูรอดูแล้วก็ ประเมินพัฒนาการเด็กๆอยู่นะคะ ส่งกลับมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้การเรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รักของเราได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำกิจกรรมท้ายบทเรียนส่งมาด้วยนะคะ คุณครูและหน่วยต้นไม้ที่รักขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ